ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมการประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุรินทร์ ณ ห้องประชุม Management Cockpit and War Room กอรมน จังหวัดสุรินทร์ ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ โดยมีพันเอกจิตรกร จันทร์สว่าง รองผอรมน จังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ จากนั้นเวลา เก้านาฬิกา นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นางสาวนันทพินรักษัตริย์ เจ้าพนักงานสถิติชำนาญงาน พร้อมด้วยพนักงานสำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ เข้าร่วมอบรมหลักสูตร ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ หนังสือเวียนต่างๆที่เกี่ยวข้องสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานหรือผู้ที่เกี่ยวข้องด้านการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุของหน่วยงานภาครัฐ ในส่วนภูมิภาค ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting ณ สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกา นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมประชุมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมช้างใหญ่ ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายพิจิตรบุญพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในการประชุม